สวัสดีจ้าเธอ มาจ้าวันนี้มีเด็กมาด้วย มากินน้ำยาขนมเส้นจ้า นี่เลย คิดอยากกินอ่ะของเด็กก็มีนะ
ไปดูแล้วล่านะทุกคน
เออ ไปอ่ะนั่งลงลูกอยากมากับแม่เออนี่เลยค่ะของแม่ก็คือแบบว่าเติมนิดหน่อย เติมนิดหน่อยนี่เป็นกระปุกเติมไปแซ่บไปนี่นะก็ลุกเลย
เลย
อร่อยนะเธอนะนี่เลย
อย่างเนี้ย
สิบ่ได้ใส่มืออีกคือเก่าบอกมือเจาะนี่ นี่ ไปเห็นเนี่ยหัวปี ก็เลยซื้อขนมเส้นมากินจ้ะนี่ไปอร่อยมาก ผักคุณตู่จ้ะของวิน่าอร่อยไหมลูก
แล้วมีคนดูปีชาแบบที่ได้หาแรกเห็นหนูไหม
เห็นค่ะ ของวีน่าใส่ซอสแม็กกี้ไปเลย ยาวๆ
ใส่น้ำมันลาเราดูใส่น้ำมันลาเพราะมัน
ของหนูใส่น้ำปลาร้า
คนที่ตัวยากคนน่ากินอะไรกินแล้วเดินโดนเลย
ค่ะ
มันน่ากินมากน่ากินเยอะเยอะมากแม่แม่ให้
ได้ส้มหมูมาด้วยนะ เนี่ย ใครสนใจบอกเลย แซ่บจะไปเฮ็ดเองแล้วจ้ะ ซื้อมาคู่กันตัวมันแซ่บ
จำเย็นนะจำเย็นเลย
ขออนุญาตใช้มือ
จ้าจ้า
เดี๋ยวหัวลูกสาว โอ้ โอ้ เขามีลูกโดดมาให้ด้วยนะเนี่ย ยาวเท่าหน้าลูกสาวเลย ครับ แซ่บๆ ลูกสาวบอก หัวปลีแบบเป็นเส้นฝอยๆ ไป อร่อยไหมลูก
อร่อย
มาบอกนะ ของไม่ได้อร่อยมากทุกคน มันร้อน ร้อนเหรอลูก
มันเหมือนนี้เลยทุกคน
อะไรนะ มันอะไรนะลูก
มันมีสีขาวอ่ะ ดูว่าหลังแม่ไม่เห็นหรอก
มันขาด มันขาดลูก แม่ไม่ได้ซ่อม แม่มันยังไม่เปลี่ยน ไม่มีเวลา
จุบๆ ทุกคน จุบๆ มันไม่เหม็นแน่ ใช่ค่ะ ชอบ
ส้มหมูเนื้อเด้งๆ เลยนะ
เนื้อหมูเด้งๆ เลย ขอกินบ้างแม่ กินนิดหน่อย ก็อยากกินหมูแคบ
กินหมูแคบไปลูก เดี๋ยวย่างให้ อันนี้มันยังดิบอยู่ เราไปย่าง
ขอกินได้ไหม ขอกินเนื้อดิ
แม่ย่างให้
แม่ แม่ ใส่เข้าไป ใส่เลย แซ่บ
ไปมาจับฮ้อน
ไปแล้วจ้า
สวัสดีจ้า มา ชุจ้า มีน้ำมาชุจ้าดีเลย
ตุน